เตรียมตัวกด username และ password ใช้ข้อมูลอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หน้าตาของเว็บที่กดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รูปถ่ายหน้าตรงขนาด 200 x 265 พิกเซล ไฟล์เป็นแบบ JPEG หรือ PNG เท่านั้นนะคะ ไปถ่ายรูปที่ร้านหรือว่าจะถ่ายเองก็ได้นะคะ ถ้าถ่ายเองแนะนำให้ไปปรับขนาดรูปภาพนะคะ ในโปรแกรม Paint ในคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา เลขบัตรประชาชน คำนำหน้า นาง นาย นางสาว ชื่อนามสกุลภาษาไทยนะคะ แล้วก็คำนำหน้าภาษาอังกฤษ Miss Mr. Mrs ชื่อนามสกุล ภาษาอังกฤษ อีเมล แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กรอกเลขที่เราเห็นลงไป แล้วก็กดติ๊กยืนยันข้อมูลนะคะ ว่าเราพิมพ์ชื่อนามสกุลคำนำหน้า ถูกต้องตรงตามบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีเมลต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ ระบบจะส่ง username และ password มาที่อีเมลของเราค่ะ แนะนำว่าให้พิมพ์ไว้ในโน้ตนะคะ วันกดก็ก๊อปวางไปเลยค่ะ วันกดคนก็จะกดเยอะมากนะคะ เน็ตก็จะล่มแนะนำให้หาเน็ตแรงๆ แล้วก็คอมแรงๆนะคะ จะได้กดได้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ